โอเคครับ อ่า สวัสดีค่ะ
ก็
สวัสดีค่ะ อ่ะ
สวัสดีครับ
กดแล้วเนาะ โอเคสวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เม่นจ้า โอ้ยสีสวยจังเลยวันนี้ค่ะ ทำไมได้สีส้มอ่ะ <laughs> แต่จริงๆเราชอบสีส้มนะ เห็นโลโก้เราไหมคะ เห็น เห็นตัวที่ไอ้นี่ไหมเนาะ บอกว่าไอ้พี่บัวกับพี่เม่นน่ะชอบสีส้มนะคะ เออ สีส้ม มัน มันออก มันออกไม่ ไม่แดง แล้วก็ออกแบบดูสดใสดีไง เออ ก็เลยเลือกสีส้มนะคะ อ่า ทั้ง ทั้งที่ SRIKRUNG เป็นสีเขียว แต่เราก็อยากได้สีส้ม <laughs> นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ วันนี้วันที่สิบ สิบสี่นะคะ
สิบสี่
สิบสี่นะ วันสงกรานต์ ก็เลย
อืม
พยายามไปหาเสื้อลายมา แต่ก็สองคนเขาบอกว่าได้ลายเท่านี้นะ
<chuckles>
<laughs> ได้ลายเท่านี้นะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้หัวหน้าบอกว่า
อืม
อ่า หมดแล้วนะคะ เสื้อลายก็อาจจะกลับมาเป็นเสื้อเขียวนะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูเนาะ วันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วันนี้หัวข้อเบาๆเหมือนกันนะคะ เออ แต่เบาๆ เบาๆ แปลว่าถ้าเกิดขึ้น เออ จะคุ้มครองยังไง เดี๋ยวมาดู เรา เรามาดูกันนะคะ วันนี้ เอ่อ หัวข้อของเราคือไม่มีคู่กรณี อ่า คำว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดเหตุขึ้นมานะคะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว คำว่าไม่มีคู่กรณีเนี่ย เออ เราจะให้คำจำกัดความหรืออันไหนที่เขาเรียกว่าไม่มีคู่กรณีบ้าง เออ นะคะ วันนี้เรามาคุยกันพี่เม่นเนาะ เออ คำว่าไม่มีคู่กรณีนี่ เอ่อ เวลาเกิดเหตุเนาะ บางทีมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็น ต้องเป็นรถชนกันหรืออย่างอื่นด้วยนะ คำว่าไม่มีคู่กรณีบางคนแบบว่า เอ๊ะ บางทีถ้าเราชนเสาไฟฟ้าชน เอ่อ กำแพงหรืออะไรพวกนี้ เอ่อ นับหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เม่น เอ่อ พี่เม่นมาให้คำแนะนำเนาะว่าคำความหมายของคำว่าไม่มีคู่กรณีคืออะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันจ้ะ
อ่าถ้าในมุมมองของพี่เม่นเนาะเอาเอาจากความความคิดส่วนตัวนะครับไม่ใช่ทฤษฎีก็คือว่าคู่กรณีหมายถึงใครหมายถึงว่าจะต้องมีคนที่มีส่วนได้เสียมีส่วนได้เสียมีความเสียหายจากเหตุการณ์ที่ที่มันเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นขึ้นนะครับซึ่งต้องเป็นบุคคลนะต้องเป็นบุคคล
ค่ะ อ่า อืม อืม อืม
ซึ่งอ่าบุคคลนั้นน่ะอาจจะมีความอ่าเสียหายในเรื่องของชีวิตแล้วก็ร่างกายก็ได้
อืม
หรือเป็นเจ้าของทรัพย์ที่มีความเสียหายก็ได้ครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับให้ยึดที่ตัวบุคคลเป็นหลักอันนั้นก็จะเรียกว่ามีคู่กรณีเพราะว่าสมมุติว่าเราไปชนชนอะไรบางอย่างได้รับความเสียหายแต่สิ่งนั้นมันไม่มีเจ้าของนะครับอันนี้ก็มันไม่สามารถที่จะระบุได้ว่า
อืม อืม
เราจะไปชดเชยให้ใครเราจะไปไปเรียกร้องความเสียหายนั้นกับใครอะไรประมาณนี้ก็เลย
อืม
ระบุไว้ไม่ได้ว่าเป็นมีคู่กรณีครับผมประมาณนั้น
เออ ถ้าเราจะแบ่งแบบนี้ได้ไหม
ยึดที่จุด
เออ พี่เม่นว่า ถ้าสมมุติว่ากรณี อ่า แบบว่าไม่มีคู่กรณีนี่ คืออันแรกคือชนสิ่งกีดขวาง อา นะคะ สิ่งกีดขวางมีอะไรบ้าง แล้วก็ชนแล้วหนี แล้วก็อันไหนที่ควบคุมไม่ได้ เราลองแบ่งประมาณนี้ดูเนาะ
อืมครับผม
ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น เป็นชนสิ่งกีดขวาง หรือว่าชน ชนลักษณะแบบนี้ เขาเรียกว่าไม่มีคู่กรณีหรือเปล่า อย่างชนรั้วบ้าน อย่างเงี้ย เออ อันนี้ อันนี้เรียกไหม อันนี้ใช่ไหม?
ชนชนรั้วบ้านรั้วบ้านจำเป็นต้องมีเจ้าของอยู่แล้วอะครับใช่ไหมเจ้าของบ้านหลังนั้นนะครับอ่า
ค่ะ อืม
เจ้าของบ้านหลังนั้นก็เป็นคู่กรณีของเรานะครับเพราะเขาทรัพย์สินของเขาเสียหายใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็กรณีหนึ่งเนาะสมมุติว่าชนเสาไฟฟ้าชนเสาไฟฟ้าใครเป็นผู้เสียหายก็คือการไฟฟ้าเนี่ยครับเป็นผู้เสียหาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับการไฟฟ้าเป็นเจ้าของทรัพย์สินอ่าใช่ไหมครับอ่าหรือไม่ก็ชนป้ายโฆษณาเจ้าของป้าย
อืม
ก็เป็นผู้เสียหายนะครับเห็นไหมครับว่ามันมีการผูกเชื่อมโยงกับความมีเจ้าของความเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินตรงนั้นอยู่ครับผมประมาณนี้อ่ะพี่เม่นลองลองนึกถึงว่าไปขับรถลงข้างทางไปชนต้นไม้ที่อยู่ข้างทางต้นไม้ที่ไม่มีเจ้าของอันนั้นอ่ะมันไม่มีคู่กรณีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขับรถชมชมไร่ชมสวนแล้วไปชนต้นไม้ของเขาที่เป็นต้นไม้ที่สามารถสร้างรายได้ให้เขาได้อย่างเช่น
อืม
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 ไปชนต้นมะม่วงต้นมะม่วงหักโค่นลงลงใช่ไหมครับผลผลิตของเขาก็ต้องได้รับความเสียหายตรงนั้นน่ะเขาเป็นเจ้าของทรัพย์เขาก็ต้องเป็นคู่กรณีของเราครับผม
อืม อืม โอเคแล้วก็ถ้าเป็นชนแล้วหนี
อืม
ชนแล้วหนี อ่า ถ้าสมมุติว่าชนแล้วหนี แล้วเราหา หาคนที่ชนไม่ได้ อันเนี้ยก็เรียกเหมือนกันใช่ไหมว่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่คู่กร เอ๊ย หาคู่กรณีไม่มี หรือ อ่อ หรือไม่มีคู่กรณี
ใช่
อา ถูกไหมคะ? อืม
ใช่เพราะว่าการถูกชนแล้วหนีอ่ะก็คือว่าชนอ่ะเราเห็นเราเห็นตามตาว่าเราถูกชนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่สามารถสืบค้นจนระบุได้ว่าคนที่อ่าเป็นเจ้าของทรัพย์หรือว่าคนที่มาชนตรงนั้นนะครับเขาคือใครตรงนั้นน่ะ
อืม
ก็ยังไม่ถือว่าเป็นคู่กรณีนะครับโดนชนแล้วหนีแม้จะเห็นตามตานะแม้จะเห็นตามตาแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเขาคือใครก็ยังไม่ถือว่าเป็นคู่กรณีครับผม
อืม อืม ก็
อืม
อ่าหรือว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้เห็นตามตาเราถูกเราจอดเอาไว้หน้าบ้านแล้วมีใครไม่รู้มาชนรถเราแล้วก็หนีไปเลยอันนั้นน่ะไม่มีคู่กรณีอยู่แล้วแน่นอนครับผม
คือ อา อา อา
แล้วทำยังไงจากการที่เราโดนชนแล้วหนีแล้วก็สามารถเปลี่ยนให้จากไม่มีคู่กรณีเป็นคู่กรณีได้โดยการหาหลักฐานให้ได้นะครับว่ารถคันนั้นคือรถคันไหน
อืม
นะครับแล้วก็มีใครเป็นเจ้าของรถคันนั้น
อืม
ซึ่งซึ่งบางทีเจ้าของรถเขาไม่ได้เป็นคนขับเองก็ได้นะ
อืม
ครับแต่อย่างน้อยมันเชื่อมโยงความเป็นเจ้าของได้ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนขับเองใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่าใครเป็นคนขับรถของเขาคันนั้น
อือฮึ อืม
อย่างเช่นว่า เรามีอะไรเรามี ในเรื่องของกล้องหน้ารถของเราเอาไว้ใช่ไหมครับถ้าเราบันทึกเอาไว้ได้ขณะเกิดเหตุเราก็สามารถที่จะระบุเลขทะเบียนรถใช่ไหมครับระบุต้องให้ชัดเจนนะป้ายทะเบียนอะไรจังหวัดอะไรแล้วก็รถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรสีอะไรประมาณนี้ครับ
อื
ก็สามารถที่จะ
ม
นำข้อมูลตรงนี้ไปแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจเรียก เจ้าของรถคันนั้นมาเป็นคู่กรณีเราได้ครับผม
อือฮึ ครับ
อา
ก็จะ เข้าข่ายคู่กรณีแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะถ้าเราไม่มีกล้องหน้ารถแล้วก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจน ขนาดนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรก็หาข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆได้ นะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆอย่างเช่นว่าดู ขอกล้องวงจรปิดที่อยู่ในบริเวณนั้น ประมาณนั้นนะครับว่ามีรถลักษณะนี้ มาไหม ประมาณนี้ครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่า เราเห็นป้ายไม่ชัดเจนอาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมจากขนส่งก็ได้อันนี้หัวหน้าเคยให้ข้อมูลไว้เดี๋ยวหัวหน้าช่วยเสริมให้พี่เว้นอีกทีนึงครับว่าขอยังไงครับผม
อืม
ครับ อ่า กรณีที่เราทราบหมายเลขทะเบียนนะครับ เหมือนกับเขาชนเนาะ ชนหนักไปเนี่ย ถือเรา ถือว่าเราเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับ นะ เราก็ไปแจ้งความครับนะครับ แล้วก็ใบแจ้งความนั้นนะไปขอนะครับ อ่า ไปขอคัด อ่า คัดทะเบียนนะครับ บอกว่า อ่า เราไปแจ้งความจะระบุเลยครับว่ารถคันเนี้ยมาเฉี่ยวชนรถผมนะ แต่ไม่ทราบว่า อ่า บ้านเรือนเขาอยู่ที่ไหนนะครับ ฉะนั้นเราก็เอาไปแจ้งความเป็นหลักฐานนะครับ ไปขอคัด นะ คัดหน้าทะเบียนว่า อ่า รถคันเนี้ย อ่า เป็นรถหมายเลขอะไร เลขเครื่องอะไร ตัวรถอะไรนะครับ ใครเป็นเจ้าของนะ ที่อยู่อยู่ที่ไหนนะ พอคัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะไปติดตามเขาได้ครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราไปแจ้งความนะครับ ตำรวจเนี่ยเขาจะรับแจ้งความนะครับ แล้วเขาก็จะเอาให้เราถือหนังสือไป ขอความร่วมมือกับกรมการขนส่งทางบกนะครับว่า อ่า ขอความร่วมมือกรณีลักษณะอย่างนี้นะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไง ซึ่งตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปเองก็ได้นะครับ แต่ให้หนังสือเราเนี่ยเป็นคนถือไปเองก็ได้ หรือถ้าเราจะให้ตำรวจไปก็ได้ครับ
อืม
ตำรวจอาจจะช้านิดนึงเนาะ ท่านมีภารกิจหลายอย่างนะ เพื่อความรวดเร็วเราก็ไปเอง อันนี้ได้ครับพี่เมธ ได้ครับ
อืม
ครับผม
ครับผม
ก็เขาเรียกว่า ถ้ากรณีชนแล้วหนี แล้วระบุตัวตนได้ว่า อ่า ใครเป็นเจ้าของรถ หรือระบุได้ชัดเจนอะว่าเป็นใคร อ่า อย่างงั้นน่ะเขาเรียกมีคู่กรณีถูกไหมคะ แต่ถ้าชนแล้วหายไปเลย แล้วเราไม่สามารถตามหาได้ ไม่เห็นป้ายทะเบียน ถึงแม้จะมีกล้องวงจรปิด ถูกไหมพี่แม่น ถ้ามีกล้องวงจรปิดรู้ว่าเป็นรถคันนี้ แต่เราไม่เห็นป้าย แล้วเราระบุไม่ได้ว่ามันเป็นของใครจริง
อืม
ๆ อันนี้ก็ อ่า มันต่างกันเนาะว่า ถ้าหาคนไม่เจอเนี่ย เขาเรียกว่าไม่มีคู่กรณี ถึงแม้มันจะเห็นอยู่ตามตาแหละว่ารถคันเนี้ยชน
ใช่
เออ แต่ระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร
คือคือ
อืม
คือเราเห็นนะครับพี่บัว เราเห็นคือทะเบียนรถเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่อยู่หรือภูมิลำเนาเขาเนี่ย เราก็ต้องไปขอที่ เอ่อ ขนส่งอยู่แล้วนะครับ นะ เราเห็นปุ๊บเราแจ้งได้เลย
อืม
เอาคันนี้ ป้ายนี้ นี้ นี้นะครับ ไปแจ้งความ และต่อไปคือขั้นตอนที่ไปขอภูมิลำเนาเขาว่ารถคันนี้ใครเป็นเจ้าของนะ
อืม
ใครเป็นผู้ครอบครองนะครับ แล้วก็ภูมิลำเนาเขาอยู่ที่ไหน
อืม
อันนี้เขาส่งเขา เขาดำเนินการให้อยู่แล้วครับ
อาเนาะอันนั้นคือเห็นป้ายชัดเจนไงหัวหน้า
ครับผม
แต่มัน มันจะมีบางกรณีที่เห็น
อืม
เห็นกล้องวงจรปิดเป็นรถเป็นคัน ๆ แต่เราเห็นป้ายไม่ครบ หรือเราไม่เห็นป้ายเลย อย่างเงี้ย มันก็จะตามหาไม่เจอไง
ครับ
เพราะว่ารถบางคันสีเดียวกัน อา แต่เราไม่ กล้องวงจรปิดมันมองไม่เห็นป้าย เพราะฉะนั้นมันก็ตามหาไม่เจอ มันก็กลายเป็น เป็นคนละเคสไปเลย ถูกไหมคะ ถ้าเราเห็นป้ายชัดเจนแล้วไปตามหา เออ โอเค แบบนั้นน่ะมีคู่กรณี หาเจอแต่ถ้าแบบเราระบุไม่ได้เลยว่าเป็นใคร
อา
เห็นแต่รถเฉย ๆ นั่นน่ะ ก็อันนั้น
ต้อง ต้องพยายามให้
ค่ะ
ให้ ให้เห็นป้ายทะเบียนให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาเนาะ
อา ใช่ๆ
เวลาที่เราไปแจ้งความ ระบบ
<laughs>
<chuckles>
เวลาที่เราไปแจ้งความเนี่ย เราก็คือเราต้องกล่าวว่าคนนั้นน่ะเขาเป็นคู่กรณีของเรา
อา
แล้วถ้าเกิดว่าเรากล่าวหาผิดคน ใช่ไหมครับ เราเห็นป้ายไม่ชัดเจนแล้วเราไป ไปเมกอะ ไปมโนอะ ไปมโนว่าคนนั้นแหละ <chuckles> แล้วเราไปกล่าวหาผิดคน อันนั้นน่ะ
อืม
อ่า การกล่าวหานั้นอาจจะเป็นการทำร้ายเราก็ได้
อา อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ของ อ่า ทีมงานของบัวเองไปจอดรถที่ตลาด อา ของ ของน้องแหม่ม เออ ของน้องแหม่มนี่แหละ เออ ของเดือนที่แล้วนะคะ ไปจอดรถ รถที่ตลาดนะคะ พอเสร็จ อ่า เอารถออกมา เอารถออกมาแล้ว พอดีมาเจอกัน นัดเจอกันเนาะ เจ้าตัวยังไม่รู้เลยนะพี่เม่น เออ เจ้าตัวยังไม่รู้ จนพี่บัวทักบอก เอ๊ะ แหม่มรถไปครูดอะไรมา อ้าว <laughs> อ้าว <laughs> รถเป็นรอยข้าง ๆ เสร็จแล้ว เอ่อ แหม่มก็บอก อุ๊ย ตายแล้ว แล้วใครมา มา มา ไอ้ มาครูดรถเรา อ่า เขาคงถอยแล้วมาชนน่ะ อยู่ อยู่ตรงไอ้นี่ข้าง ๆ ถูกไหม เสร็จแล้วน้องแหม่มก็เลยบอกว่า เออ ถ้างั้นเดี๋ยวไปหา อ่า กล้องวงจรปิด อ่า ซึ่งอย่างที่บัวยกตัวอย่างไปว่า พอไปดูกล้องวงจรปิดมันเห็นแต่รถไง แต่ไม่เห็นทะเบียน อ่า ไม่เห็นทะเบียนเลย ก็เลยไม่รู้ไงว่าใครเป็น ใครเป็นเจ้าของรถ อืม พอไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นเจ้าของรถ ถึงแม้น้องแหม่มจะซื้อ ปหนึ่ง พี่เม่น แต่สุดท้ายมันหาคน คือคู่กรณีไม่เจอแบบเนี้ย ก็ต้องจ่ายค่า excess เอง แล้วก็ถึงจะเคลม เออ อันเนี้ยคือความสำคัญของคู่กรณีเนาะ
ใช่
เออโอเค
ครับผม
แล้วยัง ยัง ถ้าสมมติว่าที่มันเกิดเหตุแบบเนี้ยพี่เม่น ถ้าสมมติว่าเราไปจอดรถ แล้วมีต้นไม้ล้มทับ เออ หรือมีพายุพวกเนี้ย อันเนี้ยเขาถือว่ามีคู่กรณีไหม? อืม
ก็ไม่มีคู่กรณีเหมือนกันนะครับ อ่า อย่างเช่น
อืม
ลูกเห็บที่หล่นลงมาจากฟ้า เราก็ไม่สามารถที่จะไปเก็บค่าเสียหายจากใครได้นะครับต้นไม้
อืม อืม
ต้นไม้ที่ ที่ไม่มีเจ้าของเนาะ ต้นไม้ที่ไม่มีเจ้าของมีลมพายุมาข้างทางอะ
อืม
ต้นไม้ข้างทางเวลาขับรถอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีลมพายุมา
อือฮึ
ทำให้โค่นต้นไม้อันเนี้ยโค่นล้มลงมาแล้วหล่นทับเรา
อืม
อันนั้นก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกเก็บความเสียหายจากใครได้
ครับ
ก็ถือว่าไม่มีคู่กรณีเช่นเดียวกันครับผม หรือว่าเกิดภัยพิบัติน้ำท่วม
อา
อะไรประมาณ นี้ครับ
อืม
เออ
อ้อ
อืม
น้ำท่วมก็ไม่สามารถไปเรียกเก็บจากใครได้
แสดงว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้ำท่วมเมื่อกรุงเทพอะ แสดงว่าเคสแบบเนี้ยก็เป็นกรณีที่ไม่มีคู่กรณีถูกเปล่า จำได้ไหมคะว่ากรุงเทพอะ
ใช่
ตอนนั้นมี กรุงเทพมีน้ำท่วมนะคะ เอ่อ ที่ปีที่น้ำท่วมเยอะ
ครับ
ๆ อ๋อ แสดงว่าครั้งนั้นก็แสดงว่าไม่มีใครเคลมได้ถูกไหมคะ เพราะว่า
ก็
อ่า เกิดเหตุที่เป็นลักษณะแบบนี้
ถ้าเป็น
อืม
ถ้าเป็น ปหนึ่ง ยังเคลมได้อยู่นะครับ ถ้าเป็น ปหนึ่ง ยังเคลมได้อยู่
อ๋อ
ครับ
อา หรือว่าถ้าเป็น ปสอง บวกบางอัน บางอันนะครับ เฉพาะบางบางแพ็กเกจนะ
อืมๆ
ที่มันมีบวกเพิ่มในเรื่องของความคุ้มครองน้ำท่วม
อืม น้ำท่วม
อืม
ก็เคลมได้ ครับผม
อ๋อ โอเค ก็อันนี้แล้วแต่เราซื้อ ปอไหนด้วย ซื้อประกันชั้นไหนถูกไหมคะ เออเพราะว่าบาง
ครับผม
บางประกัน ประกัน ช ชั้นที่เขา เขาคุ้มครองไฟไหม้ เสียหายจากไฟไหม้และน้ำท่วม อันนั้นน่ะเราก็ต้องดูถูกไหม เวลาเราเลือก เออ เราเลือกว่าเราจะซื้อประกันชั้นไหน อา
อือฮึ
อ๋อ โอเค ความคุ้มครองที่ เอ่อ ประกันชั้นไหนคุ้มครองบ้าง เออ ถ้างั้นเรามาพูด พูดถึงเรื่องความคุ้มครองกันค่ะว่า อ่า
อือฮึ
ถ้าเป็น ปหนึ่ง เนี่ย ไม่มีคู่กรณีมีคุ้มครอง คุ้มครองไหมพี่เม่น อา เราไล่ไปตั้งแต่ ปหนึ่ง ค่ะ
อือฮึ
อ่า เป็นอย่างงี้ครับ ถ้า พี่เม่น พี่เม่นสรุปอย่างงี้ดีกว่าไม่ต้องไล่ ก็คือว่า
อา ๆ
อ่า ในเรื่องของ ความคุ้มครองในกรณีที่ไม่มีคู่กรณีนะครับ เฉพาะตัวรถของเรานะ
ค่ะ
พูดถึงเฉพาะตัวรถของเราอย่างเดียว
ค่ะ
มีแค่ปหนึ่งอย่างเดียวครับ ที่มีความคุ้มครองในเหตุการณ์ที่ไม่มีคู่กรณี
อา อ
อืม
ครับผม
ืม
ปหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็มาดูเหตุผลว่าทำไมปอื่นถึงไม่คุ้มครองนะครับ อันแรกเลยปสองกับปสามนะครับปสองกับปสามไม่มีความคุ้มครอง
อืม
อืม
ในกรณีการชนรถอ่านะครับ ก็คือหมายถึงว่าตัวรถของเราเฉพาะในเรื่องของตัวรถของเรานะ ไม่มีความคุ้มครองในกรณีการชนเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะมี
อืม
อืม
คู่กรณีหรือไม่นะครับอันนั้นไม่มีความคุ้มครองในตัวรถของเรานะครับคราวนี้พอมาเป็นปสองบวกแล้วก็สามบวกนะครับเขาเพิ่มความคุ้มครองรถของเรามา
อืม อืม
แต่เงื่อนไขของความคุ้มครองชั้นปสองบวกและก็สามบวกก็คือว่าต้องมีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้น
อืม
อา
แปลว่าอะไร พอไม่มีคู่กรณี ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะทางไหนก็แล้วแต่มันไม่คุ้มครองอยู่แล้ว
<chuckles> ครับอือฮึอืม
เงื่อนไขก็เลยเพิ่มว่า มีคู่กรณี แล้วก็ต้องเป็นยานพาหนะทางบกด้วย อา ถูกไหมคะอา
ใช่ เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปง่ายๆว่าก็หากเกิดเหตุการณ์การชนมีความเสียหายแล้วไม่มีคู่กรณี แปลว่าอะไรมีแค่ปหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นครับที่มีความคุ้มครอง
อืม
อือฮึ
อา แต่มีเงื่อนไขอีกไหมว่า ถ้าไม่มีคู่กรณี กรณีไหนบ้างที่มี เราต้องจ่ายอะไรเพิ่มบ้างไหม เออ มีเพิ่มไหม? อืม
อ่ามันก็จะมีมีในเรื่องของค่า
ไม่
excess หนึ่งพันบาท
อา
เหตุการณ์ละ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทตรงนั้นอยู่ครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเคลมสดแล้วก็ถ้าเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นเคลมสดเนี่ยไม่ไม่ไม่ถูกเรียกค่า
อา
excess อยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถที่จะอธิบายเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจนนะครับ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคลมแห้งเคลมแห้งบางทีเหมือนกับว่าเราไปครูดอะไรมา แล้วเรามามาเคลมในภายหลังตรงนั้นนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะอธิบายเหตุการณ์ต่างๆได้ไม่ค่อยชัดเจนประมาณนี้ครับ
อืม
พี่เม่นก็เลยเน้นย้ำว่าความชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญ ความชัดเจนในการอธิบายเหตุการณ์นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราได้รับการยกเว้นค่า
อืม
excess ได้นะครับอย่างเช่นว่า
อืม
อย่างเช่นว่าอ่าความชัดเจนคืออะไรเหตุเราต้องอธิบายได้นะว่าเหตุการณ์นั้นน่ะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เมื่อไหร่อืม
ไหน ลักษณะแบบไหนอ่าประมาณนั้นนะบริเวณไหนลักษวิธีลักษณะการเกิดเหตุการณ์เป็นอย่างไรคือต้องต้องตอบได้ทุกคำถามนะครับใครเป็นผู้ขับขี่อะไรประมาณเนี้ย
อา
ต้องตอบได้ทุกคำถาม
อันนี้
แต่ถ้าเกิดว่ามีความไม่มั่นใจ
ค่ะ
เกิดที่ไหนก็ไม่รู้ เกิดตอนไหนก็ไม่รู้
อืมอืม
เกิด ยังไงไม่รู้
อา
ความไม่รู้มันจะมีมูลค่า หนึ่งพัน บาทขึ้นมาทันทีครับ
อันนี้ อันนี้ประสบการณ์จริงพี่เม่น เออ อันนี้แหละที่ตอนที่ขับรถใหม่ ๆ เนาะ เออ โบเสียค่าความไม่รู้นี่แหละ พันหนึ่ง ก็คือ อ่า มันมีรอยอยู่ข้าง ๆ แล้วโบจะบอกว่า เออ ตอนที่เขามาเคลมเนาะ เราก็บอกว่า เฮ้ย เราจำไม่ได้มันครูดอะไรก็ไม่รู้ <chuckles>
<chuckles>
คำว่าไม่รู้เสียไป หนึ่งพัน หลังจากนั้นเริ่มรู้แล้วนะว่าเราจะต้องบอกเขาให้ได้นะคะว่า เฮ้ย ครูดตรงไหนเวลาเท่าไรนะคะ วันที่เท่าไรด้วยนะ เขาถามถึงวันที่ด้วยนะ อา เพราะฉะนั้นความสำคัญของการเคลมสดนะคะ เคลมสด เคลมแห้งเนาะ เมื่อกี้พี่พี่เม่นบอกแล้วนะว่า
อืม
จริง ๆ อย่างงี้ได้ไหมพี่เม่น เรายอม ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วกรณีที่รู้แหละว่าแผลครั้งเนี้ยต้องเคลมแน่ ๆ แล้วเรายอมเสียเวลาเรียกประกันมาเพื่อที่จะให้เขามาดูเลย อันเนี้ยดีกว่าไหม เออ ดีกว่าเนาะยอมเสียเวลาเพราะว่า
ดีกว่า
อ่า คนที่เขามาดูเขาบันทึกไว้อยู่แล้วถูกเปล่า ว่าลงวันที่เท่านี้ เหตุเกิดที่นี่ แล้วก็มีรูปถ่ายมีอะไรเรียบร้อย เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องมาโต้เถียงกันทีหลังเนาะ เพราะว่าถ้าถ้ามันเคลมเยอะหน่อยอะเออ
อย่างน้อยเรา ไม่ต้องเสียหนึ่งพัน
ถ้ามันเคลมเยอะหน่อยให้เขามาเรียกประกันมาให้เรียบร้อยไปทีเดียวดีกว่า
ใช่
เออ อันเนี้ยเรื่องเคลมเนาะ เคลมสดกับเคลมแห้งนะคะ อาโอเคหัวหน้า
ก็คือ ถ้าถ้าเกิดว่าเรา
ค่ะ
เรารู้ตัวขณะเกิดเหตุอะครับ ถ้าเรารู้ตัวขณะเกิดเหตุ
อืม
พี่เม่นก็แนะนำว่าให้เราแจ้งเคลมทันทีนะครับ
อืม
อ่า ส่วนใหญ่ที่เราจะโดนค่า Excess ก็คือว่าเราไม่รู้ตัวขณะเกิดเหตุ
อืม อะ โอเค เราก็รู้ไปแล้วเนาะว่าอันไหนที่เป็นไม่มีคู่กรณีเนาะ แล้วลักษณะแบบไหนนะคะที่เขาเรียกว่า อ่า ไม่มีคู่กรณีให้คำจำกัดความแล้ว เออ หรือยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ รวมถึงความคุ้มครองด้วยว่าอันไหนที่คุ้มครองบ้าง แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วยนะ เออ เวลาเกิดเหตุแต่ละครั้งนะคะ ถึงแม้มีหรือไม่มีคู่กรณีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นกรณีไหนบ้าง อะ หัวหน้า หัวหน้ามีอะไรเสริมไหมคะวันนี้
ครับผมจะขอสรุปเรื่องเคลมนิดหนึ่งนะครับกรณีเคลมที่เป็นเคลมสดกับเคลมแห้งนะครับ
ค่ะ
กรณีที่เคลมสดนี่ส่วนมากแล้วนะครับรถเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย อาจจะรถอาจจะไปไม่ได้
อืม
เช่นเราจอดอืยู่นะครับแล้วต้นไม้มันโค่นล้มทับอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยเคลมสดแน่นอนนะครับ
อ ม ค่ะ อืม
วิธีการก็คือให้เราแจ้งบริษัทประกันนี่แหละครับเนาะให้เขามาดูที่เกิดเหตุเขาไปเคลมให้นะครับแล้วก็เอาไว้ที่อู่นะกรณีนี้ก็ต้องต้องรถเราไปไม่ได้เราต้องไว้ที่อู่ก่อนนะครับแล้วก็รอซ่อมรอคิวนะครับนี่คือเคลมสดนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนกรณีเคลมแห้งนะครับเคลมแห้งอย่างที่พี่เม่นบอกเนาะเราไม่ทราบว่าเกิดยังไงเกิดแบบไหนเรามารู้ทีหลังนะครับซึ่งกรณีนี้อาจต้องเสียค่าให้เสร็จอย่างที่พี่เม่นว่านะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับก็เคลมได้เหมือนกันครับนะแต่เราอาจจะเก็บแผลไว้เนาะไปเคลมวันถัดไปวันที่เรารู้นะครับซึ่งกรณีอย่างนี้เราก็อาจจะ แจ้งเขาไปเคลมนะครับเคลมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยรับไปเคลมไว้นะครับแล้วเราก็ไปแจ้งที่อู่นะครับอู่ในในเครือนะครับแล้วก็ขอคิวนะครับรถดำเนินวิ่งได้นะครับแล้วก็ขอคิวไว้ก่อนนะครับ พอถึงคิวเดี๋ยวอู่เขาก็โทรมาให้เรานำรถไปนะครับอย่างนี้เราก็จะไม่ค่อยเสียเวลาอันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับที่ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับครับพี่บัวครับ
อืม อืม โอเคเนาะ ก็นะคะ วันนี้นะคะ เรื่องคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณีเราก็ทราบกันแล้วเนาะว่า อ่า ไม่มีคู่กรณีมีความสำคัญไหม อ่า มีความสำคัญนะคะ เรื่องการเคลมนะคะ รวมถึงบอกว่า เอ่อ เราต้องบอกด้วยนะคะว่า อ่า ในการเกิดเหตุจะเคลมสดหรือเคลมแห้งก็ ความไม่รู้ เออ เขาเรียกว่าความไม่รู้มีค่า หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่ะ วันนี้ข้อข้องใจเกี่ยวกับไม่มีคู่กรณีนะคะ ก็ อ่า เราได้ความรู้กันไปแล้ว พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เรายังอยู่ถูกไหมคะพี่เม่น พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ
ครับผม
ยังไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราหยุดกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ เออ แต่วันหยุดเราไม่หยุดนะคะ อ่า เราหยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เรามาไขข้อข้องใจให้กับ เอ่อ ทีมงานของเรารวมถึงคนทั่วไปด้วยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาประมาณนี้นะคะ แปดโมงจนถึง แปดโมงครึ่งนะคะ ใครที่สนใจเข้ามาชมสดๆ อ่า ก็เข้ามาดูเราได้ รวมถึง อ่า ถ้าใครไม่มีเวลาตอนช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็บางทีบางคนอาจจะไปวัดไปทำบุญกัน เออ นะคะ ก็กลับมาดูย้อนหลังได้ แล้วก็มีข้อข้องใจก็พิมพ์ไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป อ่า ไปหาไปคลายข้อข้องใจให้ไปหาข้อมูลแล้วก็เรามาพูดคุยกันได้ จริงๆเราอยากให้คนที่มีข้อข้องใจเนาะ อ่า พิมพ์ถามตอบกันตอนนี้นะ พี่เม่นเนาะ อืม เราจะได้รู้ว่า เออ ที่เรา เราช่วยไปหาข้อมูลหรือเราอธิบายไปเนี่ย อ่า ไม่เคลียร์ตรงไหนบ้างนะคะ เราจะได้ปรับปรุงรายการ เออ เราจะได้ไปหาข้อมูลให้มันชัดเจนขึ้นเนาะ เราอยากได้ feedback ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า โอเค ก็ความรู้ได้ไปแล้วนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาฟังเนาะ ใครที่อยากซื้อประกันนะคะ พรบและประกันได้ส่วนลดก็พี่เม่นปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ รวมถึงใครที่อยากจะเข้ามาเป็นทีมงานเดียวกับเรา ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน ทำได้ไหมคะพี่เม่น อืม
ครับผมก็คือแค่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับ SRIKRUNG โบรกเกอร์นะครับสิทธิ์แรกเลยสิทธิ์แรกเลยที่การสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยการซื้อประกันวินาศภัยเอ้ยไม่ใช่ด้วยการซื้อประกันอุบัติเหตุนะครับแพ็กเกจในการสมัครสมาชิกแพ็กเกจไหนก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้รับสิทธิ์ในการซื้อประกันวินาศภัยทุกชนิดเลยในราคาสมาชิกนะครับ
อืม
ทั้งของตนเองนะครับ ของคู่สมรส แล้วก็ของครอบครัวที่ใช้นามสกุลเดียวกันใช้สิทธิ์นี้ได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการสร้างรายได้เสริม ตรงนี้ก็ใช้วิธีการสมัครแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็มา
อืม
มาเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้เสริมว่าทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ทำได้ทั้งแบบ
อืม
ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีห้องสอนต่างหากพิเศษอีกทีหนึ่งนะครับ
อา สอนให้ตั้งแต่สเต็ปแรกเลยนะคะใครยังไม่รู้นะคะ
ครับผม
ใครยังไม่รู้เรื่องพรบและประกันก็มีห้องอีกห้องหนึ่งสอน พอสอนเสร็จ อ่า ระหว่างสอนเราไปสอบเป็นนายหน้านะคะ เป็นนายหน้ามืออาชีพแบบเรา แล้วก็สเต็ปขึ้นมาก็คือถ้าใครอยาก อ่า มาซ้อมการทำออนไลน์อย่างเงี้ย คือทีมงานเราจะเน้นเรื่องออนไลน์ถูกไหมคะพี่เม่น เพราะฉะนั้นก็มาซ้อมทำออนไลน์แบบนี้ออกหน้ากล้องนะคะ แล้วก็ทำเป็นอาชีพนะคะ เพราะว่าต่อไปแล้วเขาเรียกว่าอนาคตข้างหน้าแทบจะไม่ออกจากบ้านถูกไหม เพราะฉะนั้นคน คนที่อยู่ข้างนอก บางทีคนที่อยู่ข้างนอกอ่ะ อ่ะ หรือช่วงนี้เขาบอกว่าอะไรนะ โควิดคนที่ได้สองขีดเขาอยู่ข้างนอกกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ข้างในบ้านนะ เราไม่ออก เราทำงาน <laughs> เราขีดเดียว <laughs> ตอนนี้เราขีดเดียว อยู่ อยู่ข้างในบ้าน แต่เราก็ยังทำงานได้นะคะ เพราะเราทำงานออนไลน์ ไม่ได้กระทบกับเราเลย เพราะฉะนั้นใครที่อยากทำงานออนไลน์แบบนี้เราสอนให้ สอนตั้งแต่แรกสอนจนกว่าคุณจะทำเป็น สอนจนกว่าคุณจะมีรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นทีมงานเราสี่คนก็สอนออนไลน์ พี่เม่นอยู่สุราษฎร์นะคะ ไม่ได้ปัญหาถูกไหม เออ เรายังทำงานร่วมกันได้
ไม่ใช่
อ่า พี่ พี่บอยอยู่กรุงเทพ แล้วก็หัวหน้าอยู่โคราช แล้วก็อีกท่านหนึ่งอยู่นครสวรรค์ แต่เราไม่ได้รับแค่สี่จังหวัดนะ เรารับทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นใครอยากจะเข้ามาร่วมทีมเราก็สามารถสมัครได้นะคะ ถ้าไม่ ถ้ายังไม่ได้เข้าห้องก็โทรหาได้นะคะ มีเบอร์โทรให้แล้วนะคะ อ่า ก็โทรหาเราได้ว่า เอ้ย ฉันอยากมาร่วมทีมแบบนี้ดีจังเลยที่ไม่ต้องออกจากบ้านดีจังเลยที่ทำออนไลน์ ก็สามารถร่วมทีมกับเราได้ ไม่ใช่เฉพาะคนต่อคนนะ เราสอนกันสี่คนนะ ลุมสอน เขาเรียกว่าลุมสอนใช่ไหมพี่เม่น <laughs> ลุมสอน ลุมสอนทีมงานจนกว่าจะเป็น เพราะว่าเดี๋ยว อ่า นอกจากเราจะ อ่า ทำรายการแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากปิดรายการเราก็จะมีห้องอีกห้องนึงที่สอนทีมงานของเรานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีใครสอน โอเคไหม อ่า อ่า วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่เม่นเนาะ แล้วก็หัวหน้านะคะ ที่ขนาดเป็นวันหยุดเรายังไม่หยุดเลย เออ เป็นวันหยุดเราก็ยังมาคุยกัน ไม่ได้เสียเวลามาก ก็แค่นี้เองนะคะ แค่ครึ่งชั่วโมง ก็อยากให้ทุกคนได้รับความรู้จากรายการของเรานะคะ โอเค ขอบคุณหัวหน้าและพี่เม่นนะคะ วันนี้ อ่า ก็จบคลิปแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อีกทีนะคะ มาดูว่าหัวข้อพรุ่งนี้เป็นเรื่องอะไร ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ